สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่าเคสตัวอย่าง1เคสนะครับก็เป็นนักเรียนเรียนรุ่น1ไปนะครับ ก็คุณพี่ท่านนี้ก็อายุเยอะแล้วนะครับน่าจะ 50-60 น่าจะได้นะครับก็มาเรียนออนไลน์รุ่น1นะครับแล้วก็กลับไปลงมือทำนะครับสำรวจตลาดออกหาที่ดินนะครับแล้วก็ได้ที่ดินนะได้ที่ดิน200 วานะครับทำอยู่ที่ปทุมธานีนะก็ขออนุญาตพี่เขามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ได้200 วานะครับ ก็หน้ากว้างประมาณ21 เมตร22 เมตรนะมันแบ่งได้3ล็อกนะครับ ล็อกละ11 เมตรหน่อยๆ11 เมตรครึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องเสียถนนไม่ต้องอะไรเลยครับหาที่ดินที่แปลงไม่ใหญ่นะครับแล้วพี่คนนี้ก็ เห็นคำว่าซื้อตารางวาละ 8,000 นะครับน้ำมีแล้วไฟพร้อมแล้วนะครับถมดินไป 60,000 นะครับ ก็แบ่งได้3ล็อกนะครับก็ตกล็อกละประมาณ 540,000 นะครับ ตอนหลังแล้วก็ที่ดินเยอะด้วยนะครับ60 กว่าวาเลยนะครับ แล้วก็พี่เขาก็มาปรึกษาว่าขายเท่านี้นะครับขาย279จะได้กำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พี่คนนี้เขาก็ออกแบบแล้วมีแบบบ้านแล้วเหมือนกับว่าทำมาหมดแล้วนะครับ ลงแอดยิงโฆษณาแล้วแล้วก็ลูกค้าสนใจเยอะมากเลยนะครับ ก็เขาบอกว่าโหมีลูกค้าทักมาสนใจจะซื้อเนี่ย20 กว่าคนเลยนะครับมือใหม่นะครั้งแรกเลยนะโหเหมือนกับว่าแบบบ้านอาจจะสวยด้วยนะครับแล้วก็อาจจะราคาไม่แพงมากแล้วก็ได้ที่ดินเยอะนะครับ น่าจะประมาณ66 วานะครับ66 ตารางวาต่อแปลงนะเพราะว่า200ลองหาร3ดูครับน่าได้ประมาณ60 กว่าวานะครับ ก็อาจจะราคาไม่แพงได้ที่ดินเยอะแบบบ้านสวยนะครับลูกค้าเลยสนใจเยอะเลยนะครับแต่ว่ามีเพียงแค่3หลังแป๊บเดียวจองกันหมดเลยนะครับยังไม่ได้เริ่มสร้างเลยพี่บอกยังไม่ได้เริ่มสร้างเลยรู้สึกแบบ โอ้ยมีกำลังใจมากเลยตอนแรกก็กลัวขายไม่ได้กลัวอะไรประมาณนี้นะทุกคนกลัวทุกคนนะครับแต่ถ้าเราสำรวจตลาดดีๆเราคิดดีๆว่าเฮ้ยที่ตรงนี้น่าจะขายได้นะเพราะว่ามีลึกกว่าเราเนี่ยยังขายได้เลย ที่ของเราเนี่ยก็ไม่ได้แย่อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่เราก็อาจจะขายไม่แพงมากแล้วก็ให้ที่ดินเยอะอะไรเงี้ยผมว่า เหมือนเฟสหนึ่งของผมนะที่ผมทำก็คือ190กว่าวาเกือบ200แบ่ง ได้3ล็อกเหมือนกันนะครับล็อกละ10 เมตรที่ผมทำมานะ เฟสหนึ่งก็โหขายดีเพราะว่า เนื้อที่เยอะได้เนื้อที่60กว่าวาเยอะนะครับคือในตลาดหาที่ดินแบบ60กว่าวาเนี่ยหาค่อนข้างยากแล้วขายไม่แพงด้วยนะครับ เฟสแรกขาย239เองของผมนะขายไม่แพงโหคนแบบ สนใจเยอะมากแต่มีแค่3หลังนะครับ ก็อยากจะเป็นเคสตัวอย่างว่า นะครับก็ถ้า เริ่มทำจริงๆจังๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเราเป็นมือใหม่แล้วเราจะขายไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็ปรึกษากันนะครับพี่แกเขาก็ มาให้คำนวณราคาต้นทุนดูว่าต้นทุนที่ดินเขาเท่านี้นะครับซื้อมาเท่านี้ถมดินไปเท่านี้เขาจะได้กำไรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คำนวณแล้วนะครับแต่จริงๆผมก็มีสอนนะในสอนนะก็สอนนะครับแต่เขาก็อาจจะอยากมั่นใจอยากจะให้เราคำนวณให้อีกทีหนึ่งผมก็คำนวณให้นะครับ ก็พี่เขาขาย ตัวบ้านเนี่ยประมาณ90กว่าเมตรตารางเมตรนะครับ ค่าก่อสร้างเนี่ยประมาณล้านกว่าๆนะครับ1.2 ล้าน นะครับ ก่อสร้างมา1.2 ล้านแล้วก็บวกรั้วอีก200,000บวก รอบบ้านละกันพวกหลังคาลงรถเทพื้นรอบบ้านอะไรพวกนี้100,000นะครับ แล้วก็ รั้ว2แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก200,000ค่าใช้จ่ายอื่นก็คือ พวกค่าโอนนะหลักๆเลย100,000นะครับแสนกว่าๆแน่นอนนะครับแล้วก็พวกทำแบบทำอะไรพวกเนี้ยค่าเติมน้ำมันค่ายิงแอดโฆษณาค่าอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ย ได้กำไรอยู่ที่600,000กว่าบาทนะครับได้กำไรอยู่ที่601,000มั้งที่ผมคำนวณให้นะผมคิดว่าค่อนข้างเป๊ะนะในผมคิด90กว่าตารางเมตรเนี่ย ผมคิดตารางเมตรละ12,000นะครับ ผมว่าคิดว่ายังพอทำได้อยู่นะตารางเมตรละ12,000นะครับก็ โอเคสู้ๆนะครับทำได้แน่นอนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ